สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา สอนวิธีเล่นเน็ตฟรีนะครับ แต่ว่ามันเล่นได้ 2 แอปเท่านั้นครับ YouTube กับ Play Store เท่านั้นครับ ตอนแรกเราก็กดเข้าไป แล้วกด จัน550จัน312สี่เหลี่ยมโทรออก รอ SMS ครับ มาครับ คุณมี 10 point จะสามารถแลกของรางวัลได้เมื่อครบ 20 point ขาดอีก 10 point ค่ะ ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ แล้วก็ลองเปิดเน็ตดูครับ ลองเข้าไปสโตนครับ สมมติว่าเราจะ โหลดเกมครับ เป็น เกม รถแข่งก็แล้วกันครับ ลองติดตั้งดูครับ ที่ไม่เพียงพอ ครับก็จะเน็ตเร็วนะครับ มาดู YouTube กันครับ นะครับก็เร็วอยู่นะครับ ครับก็เร็วอยู่ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ